สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทกับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้เช่นเคยค่ะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะน้องๆ ถ้าเราจะบอกว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆ เราจะพูดว่าอย่างไรเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะต้องพูดว่า It's so hot today. It's so hot today แปลว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆนั่นเองค่ะ น้องๆเดาออกแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้พี่แนทจะนำเสนอคำว่า hot hot H O T hot แปลว่าร้อนค่ะคำคำนี้ใครๆก็รู้จักค่ะ แต่น้องๆทราบหรือเปล่าคะว่าคำนี้มีหลายความหมายด้วยกันคำว่า hot นอกจากจะแปลว่าร้อนแล้ว ยังหมายถึงรสชาติที่เผ็ดร้อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น hot sauce hot sauce แปลว่าซอสที่มีรสชาติเผ็ดร้อนค่ะคำคำนี้ไม่ได้มีความแตกต่างจาก chili sauce chili sauce ที่แปลว่าซอสพริกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าร้านอาหารในแต่ละที่จะใช้ยังไงนั่นเองค่ะ ยังมีอีกความหมายหนึ่งนะคะคำว่า hot สามารถนำไปชมคนอื่นได้ถ้าจะชมว่าคนนี้ดูหล่อหรือว่าดูสวยแบบร้อนแรงค่ะพูดง่ายๆก็คือแซ่บนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ she's so hot. She's so hot แปลว่าผู้หญิงคนนี้ดูร้อนแรงมากๆนั่นเองค่ะ และยังมีอีกหนึ่งความหมายนะคะ ซึ่งเชื่อว่าใครๆก็เคยได้ยิน นั่นก็คืออะไรที่กำลังมาแรงมากๆนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ hot trend hot trend แปลว่าเทรนด์ที่กำลังมาแรงนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องๆก็รู้แล้วนะคะว่าคำว่า hot ไม่ได้แปลว่าร้อนอย่างเดียวค่ะ แต่ยังหมายถึงรสชาติที่เผ็ดร้อน คนที่ดูสวยดูหล่อแบบร้อนแรง และยังหมายถึงอะไรที่กำลังมาแรงด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ใครอยากพูดคุยกับพี่แนทก็โพสต์ข้อความได้ผ่าน Facebook ของรายการห้องข่าวเยาวชนค่ะ หรือจะดู Daily English ย้อนหลังได้ผ่าน youtube dot com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่แนทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Discovery Channel.